สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Nordica Lamphun นะคะ บ้านหลังนี้นะคะจะเป็นบ้านไทยแรกนะคะ โครงการตอนนี้ก็คือสามารถพร้อมอยู่พร้อมโอนได้เลยนะคะ และเพียงแค่คุณลูกค้าจองบ้านภายในเดือนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ เราเข้าไปดูภายในบ้านกันก่อนค่ะ สำหรับบ้านไทยแรกนะคะ มีพื้นที่ดินทั้งหมดนะคะ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางวานะคะ และพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในบ้านกันนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างค่ะ เข้าไปเลยค่ะ
ถ้าลูกค้าเดินเข้ามาภายในบ้านนะคะ โซนแรกที่เราจะเจอเลยก็คือจะเป็นโซนของเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ไม้สักนะคะ เฉพาะบ้านหลังแรกหลังเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เราจะแถมเคาน์เตอร์บาร์และรายการ top ให้ค่ะ
สำหรับโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ตอนนี้ฮิตมากเลยก็คือเป็นกระจกทรงกลมนะคะ ลูกค้าสามารถนั่งผ่อนคลายหรือว่านั่งชมวิวด้านหน้าได้เลยสำหรับโซนนี้นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ แล้วก็โซนที่สามนะคะจะเป็นครัวห้อง master room นะคะ ภายในจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ
สำหรับห้อง master room ของเรานะคะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ข้างในจะแถม อ่างล้างหน้านะคะ ชักโครก แล้วก็ชุด rain shower ค่ะ
สำหรับห้องที่สองนะคะจะเป็นห้องเล็กค่ะ ซึ่งห้องนอนอยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ด้านซ้ายมือเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องเล็กกันค่ะ สำหรับโซนด้านหลังนะคะจะเป็นโซนพื้นที่โล่งๆนะคะ ในอนาคตนะคะลูกค้าสามารถกั้นเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าห้องแต่งตัว built-in ก็ได้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เยอะมากๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็โซนด้านหน้านะคะ จะเป็นในส่วนของครัวไทยหรือว่าครัวด้านนอกนั่นเองนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังของหญิงนะคะ ลูกค้าสามารถต่อเติมเป็นพื้นที่เป็นห้องนอนหรือว่าจะทำบ้านอีกหลังเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะพาไปชมรอบๆกันเลยนะคะ บริเวณหลังบ้านนะคะ ลูกค้าสามารถต่อเติมบ้านได้อีกหนึ่งหลังนะคะ เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างเยอะค่ะ เยอะมากๆค่ะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นในส่วนของหลังบ้านนะคะโซนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของบริเวณเก็บปั๊มน้ำแล้วก็แท้งน้ำนะคะ ซึ่งโครงการของเราแถมให้นะคะ ตอนนี้พี่วิศวกรของเรานะคะกำลังควบคุมงานติดตั้งระบบประปาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โครงการ Nordica Lamphun นะคะ มีความเงียบสงบนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ คุณลูกค้าสามารถเดินทางเข้าไปตัวเมืองลำพูนเนี่ย ใช้เวลาเพียงแค่ ห้า นาทีค่ะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนกรกฎาคมนะคะ เหลือเวลาเพียงแค่ ห้า วันนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเข้ามาจองกับเราภายในเดือนกรกฎาคมเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารับของแถมมากกว่า สิบ รายการเลยนะคะ รายการแรกนะคะ จะเป็นในส่วนของสแตมป์คอนกรีตฟรีบริเวณโรงรถนะคะ รายการที่สองค่ะ จะเป็นในส่วนของปลูกหญ้ารอบตัวบ้านนะคะ แล้วก็รายการถัดไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ตัวที่สามนะคะ จะเป็นหม้อหุงข้าวค่ะ ตัวที่สี่จะเป็นแอร์นะคะ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ค่ะ ฟรีสำหรับห้อง master หนึ่งเครื่องค่ะ แล้วก็ ทีวี สี่สิบ นิ้วนะคะ หนึ่งเครื่องค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่องนะคะ มีแท้งน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือจะมีตัว digital door lock นะคะ ถ้าลูกค้าลืมล็อกบ้านสามารถล็อกบ้านผ่านโทรศัพท์ได้เลยค่ะ